สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงเนาะมหาเฮงม่วนชื่นครับผม เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานทางช่องครับ เนาะ วันนี้ จะมานำเสนอแนวทางพ่อดาบเซียนระยอง เนาะฮือห้าฟ้าปีนเข้ามาห้างวดติดพี่น้อง ห้างวดติดห้างวดซ้อนครับเข้าตรงๆโดยพี่น้องเด้อเลขกุมารทองเลขทำพิธีครับ เอาใครที่รอ วันที่หนึ่ง ที่จะถึงนี้ จะมีตัวไหนฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง รอติดตามรับชมรับฟังและก็กดไลค์กดแชร์ครับ เนาะ ฟังไปพร้อมๆกันครับผมครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับช่องมาเองช่องเจ็บหนึ่งหก
ครับ ครับผมสวัสดีพ่อดาบเสือระยองครับผมเนาะ อ่าวันนี้ <laughs> มาแต่หัวปี อ่ะ
แก้มือเด้แก้มือเด้บ่แตกสามตัวเนาะเสียวเสียวเสียว
โอ้ เออโอ้ห้างวดซ้อนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ห้างวดซ้อนงวดที่ผ่านมาพี่น้องโอ้ยฟันไปเลยไผอยากถือเจ็ดหาว่าสั่น อ่าผู้ใด
เสียวเสียวเนาะ
เออ
แต้มแต้มเดียว
แต้มเดียวฟันบนพร้อม อ่าออกหัวขาพี่น้องเนาะ คือว่า ฉิวเฉียดเอา เอฟ ซี ใครที่รอครับผมเนาะ ของพ่อดาบว่าขันโทรหากันเพราะว่าไห่มาพูดขอนๆแต่ว่า เอฟ ซี โทรหากันมันเรื่องถึงสุดอ้าวแสดงว่ารอคอยกันอยู่ อ่าคลิปนี้มีคำตอบด้วยพี่น้องเด้อแก้มือเพิ่นว่า ให้เป็นแนวทาง
แก้มือแก้มือก็เลยทำไปที่คือเขาล่ะพี่น้องเฮ็ดจังไหนล่ะ
อ่ายังทำเหมือนเดิมเนาะพ่อเนาะ
ทำเหมือนเดิมครั้งละสองบาทคือเก่าล่ะพี่น้องแต่มันได้เสียเสียว
โอ้ เออแค่เสียวครับผม ถือรักความนะพ่อเนาะ
ถือรักพร้อมแล้วก็
ถือรักความ
แล้วก็เอียงไว้อยู่เลขห้าเอียงไว้อยู่
โอ้ อ่า
ผู้ใดมักเมียก็สิบ่ได้อยู่บ่ฮะ
อ่า วิ่งหาที่พ่อ
ครับ
โอ้ เอา อย่าพลาดเด็ดขาดครับผมงวดนี้แก้มือ เอาให้สามตัวแตกเลยละพอเด้องวดนี้เด้อ
คิดว่าจั่งซั่นล่ะ
อ่า เอาขอสามตัวแตกไก่ฮื้อห้าฝ่าปิ่นคือเก่าด้วย อ่า
แล้วก็บ่ย้านสัญจรพร้อม
เออ
ย้านสัญจรพร้อมเด้อพี่น้อง
เอาจุดเทียสัญจรในตัวเขาเป๊ะ
จังว่าน่ะบ่ย้านสัญจรจังว่า
เออ ปกติสัญจรนี่แห้งแม่นตัวนี้
ยังแม่นล่ะสามตัวพร้อม
เออ
สอง
เออปกติสัญจรทุกงวดพ่อดาบนี่ฟันขาดเลยพี่น้อง แห้งมักเพิ่นว่า โอ้โธ ไม่เกี่ยวกับสัญจรพี่น้องเด้อ อืม
เลข สามตัวหางหนึ่งแล้วก็กันหางหนึ่งพี่น้อง
อ่ะ อืม เอางบน้อยห้ามพลาดครับผมเนาะเลขน้อยๆพี่น้อง ว่างลักถือต้องเนาะพี่น้องจับคู่ทุเทียกับเป๊ะๆเลยเนาะตรงๆเลย อ่าสี่งวดหางวดซ้อน
ล่าสุดครั้งสุดท้ายส่งในกลุ่มไลน์ แปด ห้าเจ็ดพี่น้องเอ้ย
โอ้โธ หลักร้อยก็ได้
เหยียบพี่เหยียบเหยียบเลยพี่น้อง
โอ้โธ
สิบ แตกสามตัวเองวะ
โอ้โธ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 
ทีนี้ยังหลักร้อยก็มี มีสองมีสามมีศูนย์มีแปดเนาะ
โอ้
ก็ยังก็ยังบอกอยู่เด้ก็ยังเขียนมาอยู่เด้
อืม อ้าว อืม
แตกสามตัวพี่น้อง แล้วก็หาสามสามมาก็อย่าแตกล้างพี่น้องเลย
<laughs>
เป็นจังไงเอ๊ะเนาะ
เออ โอ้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  แบบว่าเผาขนเลยว่าเถอะ
มัน
อืม เตรียมคือเก่าว่าพอกระสอบก่อนนี่เตรียมวะ
ว่าเสียวรถสิบล้อมือใส่มืองวดนี่
โอ้โธ
เกินไปแล้ว
โอ้กระสอบเนี่ยมันน้อยโพดมันคับแคบโพด
เอาฝากไว้ได้งวดบางอันฝากไว้ได้ต้องเอาคืนได้บาท
โอ้โธ เอางวดนี้พี่น้อง
เสียเสียหน้าเสียตา
อ่ะ
บท สมเป็น เสียนระยองเลย
เออ คนรู้จักกันทั่วโลกเลย
คนรู้จักทั่วโลกที่มัน
เออ
เฮ็ดพอสิเสียวเป็นไปบ่ได้
<laughs> เออ
โอ้ พอจับมาเมื่อแกงฟ้าวเลยล่ะ
อ่ะ หลังจากนี้ออกเต้
เออ
กัดแขวพวดพวดเลยสิพ่อ
ปวดปวดมาก พอดาบอยู่ไสอยู่ไสโอ้
อ่า
อุบลอยู่ปะฟ้าวตีรถมาเด้อป่ะ
เออเออ
ตีรถกลับคืนมาเนาะมาเฮ็ดอยู่สวนทุเรียนอำเภอแกลง
ครับผม อืม
นะที่มาที่ไป เฮ็ดสองจังหวะพร้อมงวดนี่
เอาสองจังหวัดจะได้พอ
จังหวะแรก ได้สามตัวจังหวะที่สองได้สองตัว
โอ้โธ คัดบนคัดล่างในตัวนี่
แม่น
โอ้ เอาเอาเอารอติดตามไปพร้อมๆกันครับเตี้ยแต่ละงวดเนาะ
ครับเดี๋ยว เอาหาเจ็ดนำไปนอพี่น้องมันออก
อ่าใช่ครับผม อืม
ผู้ไทยสิฮู้ว่ามันเลขหกออกเนาะพี่น้อง
เออ
ได้ผลสิเสียวกับเอางวดนี้แก้แก้มือใหม่พี่น้อง
อ้าวประกาศทั่วฟ้า งวดนี้แก้มือ ขายหน้าขายตาเส้นละย่องเพิ่นว่า เออ สัญจรกับบ่เกี่ยว เออ
อย่างนั้นผมผมผมงอกผมย้อมสีดำมันก็เศร้าตัวพี่น้อง
เออ สิง่าย
ดำสุดก็มันบ่ได้ขาวเลย
โอ้โธ่
แก้มือใหม่พี่น้องแก้มือใหม่
อ้าว
ก็ดาบเสี้ยนย่อง ยกมือไหว้ประชาชนทุกขู่สุคนอยู่ใน เอฟ ซี ช่อง มหาเฮงช่องเก็บหนึ่งของหาเลยพี่น้อง
อืม ครับผม
ขอแก้มือใหม่
อืม
เอารถสิบล้อใส่รถเงินบาท
โอ้
ฟาดผู้โป้เนี่ยสัญจรยิ้มปิดเปยได้ล่ะพี่น้อง
เออ โอ้
บ่ได้กวางบ่ได้ไก่ยังเม็ดพี่น้องเอ้ย
อ่า
งวดนี้ หลักร้อยเป็นเลขขี้แล้วพี่น้อง
หลักร้อยเลขคี่อ่ามี มีตัวใดนะพ่อมีตัวใดว่ามาเลิศ
เลขขี้ตัวใดก็ เขียนก็เจ้าไว้รถมาเอง
ครับผม
ถ้ามันเลขขี้แล้วมันเลขไหนเริ่มตั้งหนึ่ง
ว่า
หนึ่งสาม ห้า
อ่าเจ็ด
เก้า
เก้า
เจ็ดถึงตัว
อืม
มีห้าตัวพี่น้องแต่แต่คุณพ่อเลขทำที่ คัดให้เลขตัวเดียวพี่น้อง
อ่าเอาแขนแขนนี่ละพ่อจะเขียนให้แขนแขนนี่ละมันตั้งบ่หลายโต
อืม
อ่าเอา
บอกแต่ว่าหลักร้อยเป็นเลขขี้พี่น้อง
อ่า
บ่ต้องเอาเลขคู่ใส่เป็นหลักร้อยเลขขี้
อืม
แต่ว่าจัดให้เม็ดเดียวแขนแขนเลยพี่น้อง
แขนแขน
พวกงบหน่อยพวกผู้เฒ่า เงินเดือนผู้เฒ่าเนาะ
ครับผม
โอ้ยพอดับ
อ๋อ
อย่าแตกสามตัวมา
อ่า อืม
แตกซื้อหกหมุนหกประตูเนาะตัวละห้าพันห้าพันเนาะ
เออครับผม
แปดเจ็ดห้าแล้วหมุนหกประตู
อืม
เอาเลยเกินได้เลย
อ่า
บนเลยวิ่งสองกับห้าพี่น้อง
เอาวิ่งสองกับห้า
แมน บอกบนล่างไปเลยพี่น้องเลขตัวนี้
อืม ครับผม
ซื้อจังได้ให้ซื้อแบบใดก็ได้ขอให้มันติดสองพี่น้อง
อ๋อขอให้มีสอง อ่า ขอให้มีสองกับหาพี่น้อง
มีสองกับห้าพี่น้อง
อืม
แล้วก็บอกเลย
ว่า
สองเขาสิบุอยู่หลักสิบพี่น้องสองอยู่หลักหน่วยโดยตรงเลยทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง
โอ้
บอกซ้ำมันล่ะ
ลงท้ายด้วยสองติดสอง
ได้พี่น้องขาดเลย
อ่า
มันเฉียดแห้งเลยพี่น้องมันเฉียดไร
โอ้
เฉียดว่าแตะเก่าได้เต็มต้องปุ๋ยเนาะ
อ่า
ก็ได้เครื่องอยู่หรอกได้เลยวิ่งอยู่หรอกแต่ว่ามัน
อ่า
ผสมศักดิ์ศรีพี่น้อง
อ่าบ่สมศักดิ์ศรีติ
ครับ
โอ้
ถ้าเป็นพระเอกมากข้างสิมาเป็นเมืองได้ยังได้พี่น้อง
อ่า คนรอกันทั้งประเทศด้วยว่าหั่นพี่น้อง
เออ
เออ
บ่รอจังไหนผู้หนึงก็ยากนำมัน
เออ
กัน ฆ่ากันอยู่มึง
เออธรรมดาต้องเบิ่งเหตุการณ์ก่อนเนาะพ่อเนาะ
มันก็ทั้งสวนตลอดทุกเรื่องแล้วเอาลูกน้อง
อ่า อื
กลับ
ม
แล้วก็
อ่า
รู้มาสามตัวก็ได้พี่น้อง
เลขประจำวัน
เลขประจำวันจันทร์
ครับ
แม่นสิทำวิธีวิธีมาแบบใดก็ตามต้องมาต้องต้องมาเบิ่ง
อ่า
ประจำวันทุกงวดพี่น้อง
ครับผม
สองห้าเก้าหกเด้อพี่น้อง
อ่าสองห้าเก้าหก
เลขประจำวันสำหรับวันจันทร์พี่น้อง
อ่า เอาเลขประจำวันสองห้าเก้าหกครับ ระยอง ปล่อยของหนัก
เขามาก็สมควรนั่นแหละก็หลายเติบอยู่แล้วเนาะ
อ่าครับผม
ผู้ใดมาบ่ทันก็เบิ่ง
คลิปสั้น
ติดกันเอาพี่น้อง
อ่าเอาพี่น้องเนาะลุ้นไปด้วยกัน
อันก็บ่ยากบ่ซ่าเลยพี่น้อง
อืม อืม
ห้า แปดสองเด้อพี่น้อง
โอ้โห
ห้าแปดสอง
ครับผม อืมห้าแปดสองครับ
ห้าแปดสองพี่น้อง
อืม
แล้วก็ ส่วน เอาตัวกันไปตัวหนึ่งเด้อมาเอง
ครับ
ถ้าแปดบ่มา
โอ้โถ
แต่ว่าเด่นอยู่แล้วล่ะแปดอ่ะ
อ่า
เด่นอยู่แล้วครับเกิดเพิ่นเพิ่นออกสามสองงวดแล้วเด้
ใช่ครับผม
ถ้าเพิ่นบ่มาแต่ว่า แต่ว่าหวย รัฐบาลไทยเนี่ยสอบเอาสอบออกตัวเก่าๆซ้ำๆเดิมๆน่ะพี่น้อง
อืม
บ่ไปไสมาไสดอกอยู่แถวๆนี่แหละ
ครับ
เราๆไปแหละอยู่แถวๆนี่พี่น้อง
อ่า
กันไอ้ตัวกันกะมันก็ว่าแม่นตกตกกันซำใดซำนึงตกเป็นเงินเป็นทองคือกันล่ะพี่น้องนั่น
อ่า ตัว
ห้าหกสองเลยพี่น้อง
อืม ตัวสำรองครับผม อืม
มีความหมายกันพี่น้องห้าหกสองมีความหมายกันล่ะ
อืม
แต่ว่าเด่นแท้ๆคือห้าแปดสองพี่น้อง
อืม ครับผม
ก็ส่วนถ้ามีที่กอกสองนั่น
อ่ะสองตัว
สองตัวถ้ามีที่กอกสองนั่นคือหกสองสองหกเด้อพี่น้อง
โอ้โหอ่ะ
สามารถไปล่างไปบนได้นะพี่น้อง
อืม
เลขคู่นี่แต่ส่วนแปดสองนั่นให้อยู่บนอย่างเดียวพี่น้อง
อ่า
ให้อยู่บนอย่างเดียวเลยพี่น้องแต่ระวังหกกับสองอ่ะให้อยู่บนอยู่ล่างพี่น้อง
อืม
เอาซ้ำมันล่ะนี่คือทำพิธีสองเทีย
ครับผม
เทียแรกก็ทำได้ประมาณสี่ชั่วโมงก็ทำได้ห้าแปดสองพี่น้อง
ครับ อืม
หลังจากเสร็จทำพิธีเรียบร้อยก็เราก็พักกินข้าวกินน้ำ
ครับ
แล้วเราเฮ็ดต่อให้อีกพี่น้อง
โอ้เฮ็ดเอาสองตัว
ก็เลยได้ที่มาที่ไปได้หกสองพี่น้อง
โอ้ ครับผม
ก็เลยได้หกสองบาทเนี่ยคุณพ่อดาบเสียย่องก็เลยจับหาหกสองเลยพี่น้อง
อ่ะ โอ้โธ่
มัน กับแม่นก็ว่าบ่กันก็แม่นมันก็ของแท้คือกันล่ะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้
ของ อืม
หกสองสองหกให้อยู่บนอยู่ล่างสำหรับแปดสองอ่ะให้อยู่บนพี่น้อง
บนอย่างเดียวพี่น้องปาดโถพี่น้องเอ้ยเขียนเป็นเขียนเขียนเป็นเขียน อ่า
บาดนี้ล่ะพี่น้องสิบ่ลืมอ่า
อ่า
คุณพ่อดาบเสียย่องหรือส่องไม้ยังส่องเก็บหนึ่งของหาพี่น้องแตกแท้ๆล่ะ
แตกแน่ครับผม
บ่ได้เว้าปุ่มปั๊มตำเบ้งเลยพี่น้อง
อืม
อ่าได้ยิน